ฉันเริ่มสังเกตตั้งแต่เดือนก่อน ทุกครั้งที่กลับมาบ้านหลังเลิกงาน ผ้าปูที่นอนจะถูกเปลี่ยนใหม่ พับมุมเรียบกริบราวกับมืออาชีพทำ ทั้งที่สามีของฉันเป็นคนที่ขี้เกียจเรื่องพวกนี้มาก ความสะอาดไม่ใช่นิสัยเขาเลย ฉันถามเขาเขายิ้มมุมปาก ตอบเพียงว่าอยากให้ฉันได้นอนสบาย แต่สีหน้าเขาดูแปลก เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ใต้คำพูดนั้น คืนหนึ่งฉันตัดสินใจซื้อมุมกล้องเล็กๆมาติด ตั้งไว้ตรงหัวเตียง เล็งไปที่เตียงตรงๆ ฉันไม่บอกใครไม่แม้แต่เพื่อนสนิท เพราะฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังตามหาอะไร วันรุ่งขึ้นฉันออกไปทำงานเช่นเคย แต่ทั้งวันหัวใจกลับกระตุกกุบอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีบางอย่างรอฉันอยู่ที่บ้าน เมื่อถึงเวลาค่ำฉันนั่งลงบนโซฟา เปิดมือถือ กดดูภาพจากกล้องย้อนหลัง ภาพแรกเป็นห้องนอนที่ว่างเปล่า แสงแดดยามสายส่องผ่านผ้าม่านลายดอกจางๆ ฝุ่นเล็กๆลอยในอากาศช้าๆ ทุกอย่างดูปกติ จนประตูห้องค่อยๆเปิดออก สามีของฉันเดินเข้ามา เขาไม่มองซ้ายไม่มองขวา เดินตรงไปที่เตียงเหมือนมีเป้าหมายชัดเจน จากนั้นเขาดึงผ้าปูที่นอนออกด้วยแรงที่ผิดปกติ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาก้มตัวต่ำลง เหมือนกำลังมองอะไรที่อยู่ใต้เตียง ฉันขมวดคิ้วแน่น ไม่เคยเห็นเขาท่าทางแบบนี้มาก่อน ภาพในกล้องทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอถึงสันหลัง แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิด เขาทรุดตัวลงนั่งที่พื้น ยื่นมือเข้าไปใต้เตียงช้าๆ ราวกับกำลังลูบไล้อะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ปลายนิ้วของเขาขยับขึ้นลงอย่างอ่อนโยน เหมือนกำลังปลอบอะไรสักอย่าง หัวใจฉันเริ่มเต้นแรงขึ้น ความเงียบในบ้านทำให้ทุกวินาทีหนักอึ้ง สายตาฉันจ้องภาพบนหน้าจออย่างไม่กระพริบ ภายในจอ สามีฉันเริ่มพูดบางคำเบาๆ เสียงเขาแผ่วจนแทบจับความหมายไม่ได้ แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าและความคิดถึงประหลาด ฉันรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่คำที่ตั้งใจจะพูดกับคนเป็น เขายังนั่งอยู่แบบนั้นนานหลายวินาที ก่อนจะค่อยๆดึงผ้าปูผืนใหม่ออกจากถุง แล้วปูเตียงใหม่ทั้งหมดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพียงแต่ครั้งนี้มือของเขายังสั่นไม่หยุด ฉันขมับเต้นตุบๆอย่างแรง ก้อนแข็งจุกอยู่ในลำคอจนกลืนน้ำลายไม่ลง ฉันตั้งมือถือบนตัก มือสองข้างกำเสื้อแน่นขึ้นเรื่อยๆ สายตายังคงจับจ้องวินาทีที่กล้องจับภาพสุดท้ายเอาไว้ ก่อนที่ห้องจะกลับไปว่างเปล่าอีกครั้ง จู่ๆภาพในกล้องก็มีเงาบางอย่างปรากฏขึ้นตรงขอบเตียง เงาที่ไม่ควรมีอยู่ในตอนกลางวัน เงาที่ขยับเหมือนกำลังเลื้อยเข้าใกล้สามีของฉัน ฉันเพ่งดูอย่างตั้งใจ ลมหายใจเริ่มขาดห่วง เพราะเงานั้นกำลังคืบออกมาจนเกือบเต็มเฟรมกล้อง และฉันก็เห็นบางอย่างที่ทำให้ตัวเย็นเฉียบจนเท้า ไร้ความรู้สึกเงานั้นคืบเข้ามาช้าๆ เส้นขอบของมันคล้ายควันสีดำ บางช่วงขยับเหมือนนิ้วมือที่กำลังเกาะพื้นขึ้นมา ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาวลงทันที ปลายนิ้วเท้าเย็นเยียบจนชาเหมือนจุ่มน้ำแข็ง บนหน้าจอ สามีของฉันยังนั่งก้มหน้า ไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเขา เงาดำคืบขึ้นมาบนเตียง ขยายตัวคลุมผ้าปูที่นอน เหมือนกำลังกอดร่างที่ไม่มีตัวตน ฉันนั่งนิ่งไม่ไหวติง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตัวเอง ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกมือมองไม่เห็นบีบคอไว้ ฉันจ้องหน้าจอไม่กระพริบ พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่กำลังเห็น เงานั้นค่อยๆยืดตัวสูงขึ้นจากเตียง ละเอียดจนเห็นส่วนโค้งคล้ายไหล่และศีรษะ รูปทรงคล้ายร่างผู้หญิงที่ผอมยาวผิดปกติ คอของเธอบิดเบี้ยวเล็กน้อย เหมือนเคยหักในจุดที่ไม่ควรหัก จู่ๆเธอก็ก้มหน้าเข้ามาใกล้สามีของฉัน ใบหน้าของเธอแนบลงข้างแก้มเขา เหมือนกำลังกระซิบอะไรบางอย่าง ภาพทำให้ฉันตัวแข็งเหมือนหิน เพราะฉันเห็นปากของเธอขยับ ถึงแม้จะไม่มีเสียงออกมา แต่ฉันอ่านได้จากรูปปากที่บิดเบี้ยว คำที่เธอกระซิบคือชื่อของฉัน ฉันเบิกตากว้าง ลมหายใจหายไปจากอก ฝ่ามือทั้งสองข้างเริ่มเย็นจนสั่น ในกล้อง สามีของฉันเหมือนสะดุ้งเล็กน้อย เขาหันข้างช้าๆไปทางเงานั้น แม้มองไม่เห็นดีนักเพราะกล้องอยู่มุมบน แต่ฉันเห็นชัด แววตาของเขาไม่ได้ตกใจ เขามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน เหมือนคนรู้จักกันมานาน เหมือนคนที่มีความผูกพันลึกซึ้ง เขายื่นมือขึ้นอย่างช้าๆ ลูบผมเงาของร่างผู้หญิงนั้นเบาๆ เหมือนกำลังปลอบโยน จังหวะนั้นเอง เงาดำหันหน้ามาทางกล้อง มองตรงมาที่ฉันที่กำลังดูผ่านมือถือ ดวงตาของเธอไม่มีลูกตา เป็นเพียงโพรงดำลึกที่ดูเหมือนจะกลืนทุกอย่างที่มองเห็น ฉันเผลอปล่อยเสียงหอบออกมาโดยไม่ตั้งใจ มือถือเกือบหลุดจากมือ เงาดำยืดคอขึ้นอย่างช้าๆ ยาวกว่ามนุษย์ปกติหลายเท่า คอของเธอค่อยๆบิดเป็นมุมประหลาด เหมือนกำลังฟังเสียงอะไรบางอย่างจากที่ไกลมาก แล้วเธอก็ก้มลงช้าๆ ซบหน้าลงบนไหล่ของสามีฉัน เหมือนกำลังอ้อน เหมือนกำลังครอบครอง ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกบีบ มีความอึดอัดหน่วงขึ้นมาที่อกด้านซ้าย จนต้องใช้มือกดไว้แน่น ภาพในกล้องเปลี่ยนไปอีกครั้ง เงาดำนั้นเลื่อนลงจากเตียง คืบคลานบนพื้น อยู่ใต้ขาของสามีฉันแบบเงียบสนิท เหมือนกำลังมุดหายไปในเงามืดของห้อง ฉันกวาดตาไปตามภาพ ความมืดใต้เตียงกลับดูลึกกว่าปกติ ดำสนิทเหมือนช่องว่างไม่มีที่สิ้นสุด สามีของฉันเริ่มปูผ้าปูที่นอนผืนใหม่ แต่จังหวะมือของเขาไม่มั่นคงเหมือนเดิม เหมือนกำลังหวาดกลัวบางอย่างที่ฉันมองไม่เห็น เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เหมือนจะพูดอะไรกับคนที่มองไม่เห็น ริมฝีปากเขาขยับเป็นประโยคยาว แต่เสียงเบาเกินกว่าจะได้ยินจากกล้อง ฉันพยายามอ่านปากของเขา หัวใจเต้นแรงจนกำลังจะแทงออกจากอก เขาพูดว่า อย่าทำให้เธอกลับมาเจออีกขอร้อง ฉันตัวชาไปทั้งร่าง ใครคือเธอที่เขาพูดถึง ใครที่ไม่อยากให้ฉันเจอ จู่ๆภาพในกล้องสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรเดินผ่านหน้ากล้อง เงาควันสีดำเลื้อยขึ้นมาตรงล่างจอ ขยายขึ้นเรื่อยๆ ฉันจ้องมันด้วยสายตาเบิกกว้าง พร้อมกับรู้สึกเหมือนหลังคอมีลมหายใจเย็นเป่าลงมา มือถือหลุดจากมือฉันร่วงลงบนตัก ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองรอบบ้าน ห้องนั่งเล่นเงียบสนิท แต่ฉันรู้สึกได้ชัดเจน เหมือนมีบางอย่างกำลังยืนอยู่ข้างหลัง ใกล้มากจนลมหายใจของมันแตะผิวต้นคอของฉัน ฉันนั่งนิ่ง กลัวว่าจะขยับแล้วมันจะเห็น ขณะเดียวกันภาพในมือถือยังค้างอยู่ เงาดำเต็มจอ คืบคลานมาช้าๆ เหมือนกำลังมองตรงมาที่ฉัน ฉันไม่กล้าหายใจแรง ไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ความเย็นจากด้านหลังเริ่มชัดขึ้น เหมือนบางอย่างขยับหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นอับชื้นเริ่มลอยเข้าจมูก กลิ่นเหมือนผ้าปูที่ถูกพับเก็บไว้ในที่มืดนานหลายปี ฉันกำลังจะค่อยๆหันหน้าไปช้าๆ เพื่อดูว่าอะไรยืนอยู่ข้างหลังฉัน แต่ก่อนฉันจะได้ขยับ เสียงในมือถือก็ดังขึ้นกระทันหัน เสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่เรียกชื่อของฉันเหมือนเมื่อครู่ในกล้อง แต่ดังอยู่ตรงข้างหูของฉันเอง ฉันสะดุ้งเฮือก กล้ามเนื้อทั้งร่างเกร็งแน่นจนเจ็บ ดวงตาของฉันค่อยๆขยับขึ้นไปที่หน้าจอ เงาดำในกล้องกำลังยื่นมือมาหาฉัน มือของเธอทะลุขอบจอออกมาเล็กน้อย เหมือนพยายามเอื้อมมาจับคอฉันจากในจอ ฉันสูดลมหายใจเข้าแรงๆ แต่ลมหายใจนั้นกลับติดค้างอยู่กลางอก แล้ววินาทีนั้นเอง ภาพในกล้องเผยให้เห็นบางอย่างใต้เตียงอย่างชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และสิ่งที่ฉันเห็น ทำให้สติของฉันแทบหลุดหายไปทันทีใต้เตียงมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนตะแคงขดตัวอยู่ ร่างของเธอซูบผอมจนเห็นกระดูกเป็นสัน ผิวซีดขาวเหมือนแช่ในน้ำเย็นเป็นเวลานาน ดวงตาของเธอลืมกว้าง จ้องมองออกมาจากความมืดใต้เตียงตรงมาที่กล้อง ดวงตานั้นไม่แม้แต่จะกระพริบ ริมฝีปากของเธอแหวกเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ฉันหายใจไม่ออก ความรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆกดหน้าอกเอาไว้แน่น จนหัวใจเต้นกระแทกซี่โครงแทบแตกออกมา ภาพจากกล้องชัดมากพอจนมองเห็นเส้นผมของเธอ ผมยาวยุ่งพันกันเป็นปม หล่นลงมาปิดครึ่งหน้าเหมือนผ้าห่มเก่า แต่ดวงตาเธอยังจ้องมองขึ้นมา ตรงไปที่ฉันที่กำลังดูจออยู่ ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก รู้สึกเหมือนคอแห้งจนแทบเป็นทราย สามีของฉันในภาพยังคงนั่งอยู่ข้างเตียง เหมือนไม่รู้เลยว่ามีคนอยู่ใต้เตียง หรือเขารู้มาตลอด ฉันคิดเช่นนั้นในเสี้ยววินาที และความคิดนั้นทำให้เลือดในร่างฉันเย็นวาบ สามีค่อยๆเอื้อมมือไปจับผ้าปูผืนใหม่ แต่ทันใดนั้นเอง ร่างผู้หญิงใต้เตียงก็ยื่นมือผอมซีดออกมา ปลายนิ้วของเธอยาวผิดรูป เล็บยาวแหลมเหมือนเข็มที่งอกผิดธรรมชาติ มือของเธอเอื้อมขึ้นไปเกี่ยวข้อเท้าของสามีฉัน ฉันกลั้นหายใจในทันที สามีสะดุ้งแรง หันลงไปมองใต้เตียงด้วยสายตาตื่นตกใจ สีหน้าเขาเหมือนคนที่รู้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ไม่พร้อมเจอ เสียงจากกล้องเบาแต่ชัด เสียงหอบของเขาแผ่วเบาแต่สั่น เคพูดเสียงสั่น อยากอยากขึ้นมา ฉันขนลุกทั้งแขน เพราะประโยคนี้ไม่ได้ฟังดูเหมือนเขากลัวเธอ แต่เหมือนเขารู้จักเธอ และเหมือนเขาเคยพูดแบบนี้มาก่อนหลายครั้ง มือซีกของผู้หญิงใต้เตียงค่อยๆขยับสูงขึ้น เลื้อยตามขาเขาเหมือนงูที่กำลังพันร่างเหยื่อ สามีพยายามดึงขาออก แต่เหมือนเขาทำเพียงขัดขืนแบบกลัวจะทำร้ายเธอ ไม่ใช่แบบคนอยากหนีเอาชีวิตรอด ฉันตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนเสียงมันดังแข่งกับเสียงลมที่ออกจากจมูก ดวงตาฉันยังตรึงอยู่กับหน้าจอ ราวกับร่างกายทั้งหมดถูกบังคับให้ดูต่อ ผู้หญิงใต้เตียงค่อยๆโผล่ศีรษะขึ้นมา ใบหน้าของเธอครึ่งหนึ่งยังอยู่ในเงามืด แต่อีกครึ่งเผยให้เห็นผิวที่ซีดจนเกือบโปร่งแสง ริมฝีปากแห้งแตก เหมือนผิวที่ถูกลมหนาวทำร้ายมานานหลายปี เธออ้าปากช้าๆ เหมือนกำลังสูดดมกลิ่นจากขาของสามีฉัน ก่อนเธอจะเงยหน้าขึ้น หันตรงมาทางกล้อง เสียงนั้นดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม เหมือนกำลังดึงผ้าที่ชื้นและหนักมาก ฉันยืนขึ้นอย่างช้าๆ ขาอ่อนจนแทบล้ม ในขณะที่เสียงบนชั้นบนยังดังต่อเนื่อง ซ้ำเดิม เป็นจังหวะ เหมือนมีคนกำลังเปลี่ยนผ้าปูที่นอนในตอนนี้ ในบ้านที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันเงยหน้าขึ้นมองบันได เงาของอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงปลายทางเดินชั้นบน เงานั้นสูงผิดมนุษย์ คอยาวโค้งเล็กน้อย เหมือนเงาในกล้อง เหมือนสิ่งที่ใต้เตียง ร่างของมันค่อยๆเอนตัวลงเล็กน้อย เหมือนกำลังก้มมองฉันจากชั้นบน หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ร่างนั้นขยับ ก้าวลงมาทีละขั้น เสียงพื้นไม้ลั่นกึกกักก้องทั้งบ้าน ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะเมื่อร่างนั้นก้าวลงมาใกล้พอ ฉันเห็นผมยาวของเธอไหลลงมาปิดหน้า และเธอกำลังก้มศีรษะต่ำลงเรื่อยๆ จนดวงตาโพรงดำของเธอเริ่มมองตรงลงมาที่ฉัน เธอกำลังลงมา ช้าๆ ตั้งใจ และไม่มีทางที่ฉันจะออกจากบ้านทัน เธอค่อยๆลดเท้าลงบนขั้นบันไดทีละขั้น ฝ่าเท้าซีกขาวของเธอแตะกับไม้เก่า เกิดเสียงลั่นที่สะท้อนก้องไปทั้งบ้าน ฉันถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นเท้าชนกับขาโต๊ะจนเจ็บแปลบ แต่ฉันยังไม่กล้าก้มลงมอง สายตายังคงตรึงอยู่ที่ปลายบันได ผมยาวของเธอแกว่งเบาๆตามจังหวะการก้าว เหมือนเส้นผมของเธอมีชีวิตของตัวเอง บางปอยลอยขึ้นช้าๆทั้งที่ในบ้านไม่มีลมเลยแม้แต่นิดเดียว เธอก้าวลงมาอีกขั้น ศีรษะของเธอค่อยๆเงยขึ้นเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นดวงตาดำสนิทในเงามืดของเส้นผม ดวงตาที่เคยมองฉันผ่านกล้อง ดวงตาที่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันหายใจสั้นและเร็ว อากาศเหมือนติดอยู่ในลำคอ ฉันกลืนน้ำลายแทบไม่ลง เสียงผ้าปูที่นอนถูกดึงในห้องชั้นบนยังดังอยู่ ช้า ยาว ลากยืดเหมือนผ้ากำลังแหวกออกจากบางสิ่งที่จับมันไว้ เธอหยุดตรงกลางบันได นิ่งสนิท เหมือนรูปปั้นที่ถูกวางผิดที่ ผมของเธอค่อยๆแหวกออกเล็กน้อย เหมือนมีลมหายใจจากข้างใต้ดันมันขึ้นมา ฉันรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มคืบมาจากพื้น เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไปทีละนิด กลิ่นอับชื้นเริ่มแรงขึ้น เป็นกลิ่นเดียวกับในกล้อง กลิ่นผ้าปูที่ถูกเก็บไว้ในที่มืดนานหลายปี ฉันเริ่มถอยช้าๆ แต่เสียงพื้นบ้านด้านหลังฉันก็ลั่นดังลั่น เหมือนมีใครเหยียบตามหลังอยู่ ฉันหยุดทันที ไม่กล้าหันกลับไปมอง ไม่อยากรู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร หรือใคร ร่างของเธอบนบันไดค่อยๆขยับอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่เดินลงต่อ แต่เธอยืดคอออกด้านข้าง คอของเธอขยายออกเป็นเส้นยาวเหมือนยางที่ถูกดึง ยาวจนฉันคิดว่ากระดูกของเธอต้องหักไปแล้ว แต่เธอยังคงยืดคอออกมา ใบหน้าของเธอค่อยๆโน้มลงมาในระดับสายตากับฉัน ทั้งที่เธอยังอยู่บนบันไดชั้นบน ดวงตาโพรงดำของเธอจ้องฉันไม่กระพริบ ฉันตัวสั่นจนขาควบคุมไม่ได้ ริมฝีปากของฉันสั่นเองโดยไม่ตั้งใจ เหมือนร่างกายกำลังพยายามร้องขอให้หายไปจากที่นี่ ฉันกำลังจะถอยอีกครั้ง แต่มือซีกขาวข้างหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากราวบันได นิ้วเรียวยาวเกี่ยวไม้ราวเหมือนแมงมุมก่อใหญ่ เล็บแหลมกดลงบนเนื้อไม้จนเป็นรอยลึก เธอก้มหน้าลงอีกนิด ริมฝีปากแห้งแตกของเธอขยับช้าๆ เหมือนตั้งใจให้ฉันดู ไม่ใช่ให้ฟัง ฉันอ่านปากของเธอได้ชัดเจน เธอพูดว่า กลับมา หัวใจฉันกระแทกขึ้นมาที่ลำคอ ฉันพยายาม ฉันตั้งสติ ยืนนิ่ง แต่หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในความเงียบ ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจของฉันขาดห่วง ชายหัวโล้นคนนั้น ที่นั่งหันหลังให้ฉัน กำลังก้มหน้าแนบลงบนหมอนของฉัน เหมือนสูดดม เหมือนจดจำ เหมือนหลงไหลกลิ่นบางอย่าง เขายังไม่รู้ว่าฉันยืนอยู่ตรงประตู เสียงกรอบแกรบเบาๆ ดังขึ้นเมื่อฉันถอยเท้าไปหนึ่งก้าว ชายคนนั้นชะงัก ศีรษะของเขาหันมาใช้อย่างน่ากลัว แสงไฟเพดานส่องใบหน้าของเขาเต็มๆ เขามีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนคนรู้จักฉันมานาน ทั้งที่ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อน ดวงตาของเขาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดฝอยชัดเจน เหมือนตื่นเต้น เหมือนดีใจ เหมือนได้พบสิ่งที่รออยู่ตลอด ฉันหายใจติดขัด กลิ่นสาบแปลกๆในห้องตีขึ้นจนฉันเวียนหัว กลิ่นเก่า กลิ่นชื้น กลิ่นเหงื่อคนแปลกหน้าที่ไม่ควรอยู่ในพื้นที่ของฉัน ชายคนนั้นยกมือขึ้น ชี้มาที่ฉัน นิ้วของเขาสั่น แต่รอยยิ้มกลับนิ่งเหมือนถูกทาบติดไว้ เขาลุกจากเตียงช้า ท่าทางเหมือนสัตว์กำลังย่องหาของกิน ฉันถอยหลัง มือยังจับประตูไว้แน่นจนปวดปลายนิ้ว แต่ฉันขยับไม่ได้ ขาของฉันเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ชายคนนั้นพูด เสียงของเขาแหบ เหมือนผ่านการกลั้นลมหายใจมานาน เขาพูดชื่อของฉัน ชื่อจริงของฉัน ด้วยเสียงที่ชัดเจน เหมือนเขาเรียกมานับครั้งไม่ถ้วน ฉันตัวชา ความเย็นไหลผ่านสันหลังเหมือนมีน้ำแข็งกัดผิว เขาก้าวเข้ามาใกล้ จนฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขา หนัก ลึก และไม่ใช่ลมหายใจของคนที่มาโดยบังเอิญ ฉันเริ่มดันประตู แต่เขาเร็วกว่า เขากระโจนพุ่งมาหาฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหลงใหลคลุ้มคลั่ง ฉันตะโกน ใช้แรงทั้งหมดผลักเขากลับเข้าไปในห้อง เสียงกระแทกดังลั่น เตียงสั่น ผ้าปูที่นอนยับจนเห็นรอยมือรอยเข่าที่กดทับก่อนหน้านี้ ฉันรีบวิ่งลงบันได หัวใจเหมือนจะหลุดออกมานอกอก มือสั่นจนแทบกดโทรศัพท์ไม่ติด ก่อนประตูบ้านปิด ฉันได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงวิ่ง เสียงลากเท้าของเขา ดังขึ้นจากชั้นบน เร็ว หนัก เข้ามาใกล้ ฉันพรวดออกจากบ้าน ออกสู่ถนน อากาศข้างนอกเย็นกรีดผิวแต่ยังดีกว่าอากาศในบ้านที่เริ่มมีกลิ่นของเขาติดตามลงมา ฉันหันกลับไป ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ ไม่มีเงาของเขา แต่เสียงหัวเราะเบาๆกลับลอยออกมาจากความมืดด้านบนของบันได เสียงหัวเราะที่เหมือนไม่เคยห่างจากบ้านหลังนี้เลย ฉันวิ่งต่อ ไม่มองกลับ ในหัวมีเพียงคำถามเดียว คำถามที่ทำให้ฉันขนลุกจนตัวสั่นไม่หยุด ชายคนนั้นรู้จักชื่อฉันได้อย่างไร เขาเข้าบ้านฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ และถ้าเขาอยู่ในบ้านทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่ งั้นคนที่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกครั้งที่ฉันออกไป อาจไม่ใช่สามีของฉัน ฉันเริ่มคิดถึงภาพในกล้องวงจรปิดอีกครั้ง ภาพเงาที่ก้มอยู่ที่เตียง ภาพที่ฉันคิดว่าคือสามี แต่ยิ่งคิด ยิ่งเห็นชัดขึ้น รูปร่างนั้น ท่าทางนั้น ไม่เหมือนสามีเลยสักนิดเดียว และความจริงข้อนั้นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจฉันวิ่งไปจนถึงถนนใหญ่ ลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่ฉันยังไม่หยุด ไฟถนนส้มสลัวทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูบิดเบี้ยว เสียงรถที่ผ่านไปผ่านมา กลายเป็นเสียงห่างไกล ราวกับโลกภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับความจริงที่กำลังตามฉันมา ฉันหยุดยืนใต้เสาไฟ มือสั่น โทรศัพท์เกือบหลุดจากมือ ฉันกดโทรหาสามี เสียงสัญญาณดังยาว จนฉันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขารับสาย เสียงเขาดังมาจากปลายทาง น้ำเสียงปกติ เหมือนเขาอยู่ไกลจากเหตุการณ์ทั้งหมด ฉันถามเขาว่าอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าอยู่ที่งานเลี้ยงบริษัท มีเสียงเพื่อนร่วมงานดังแทรก เสียงเพลง เสียงหัวเราะ ทุกอย่างฟังดูจริง เหมือนเขาอยู่คนละโลกกับฉัน ฉันบอกเขาว่ามีคนอยู่ในบ้าน คนแปลกหน้า ผู้ชายหัวโล้น ที่คำถามใหม่ผุดขึ้นในหัว หนักกว่าเดิม มืดกว่าเดิม ผู้ชายหัวโล้นคนนั้นคือใคร และทำไมสามีถึงปล่อยให้เขาเข้าบ้าน เข้าห้องนอน เข้ามาใกล้เตียงของฉัน เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น เป็นข้อความจากสามี ข้อความมีเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้ฉันขนลุกจนตัวแข็ง เหมือนมีเงามืดลอยขึ้นมาจากพื้น เขาพิมพ์ว่า อย่าเปิดประตูให้ใครทั้งนั้นคืนนี้เขาอาจตามไปที่นั่น ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองไปที่ประตูห้องโรงแรม แสงไฟสลัวลอดผ่านช่องใต้ประตู เงาของอะไรบางอย่าง ค่อยๆปรากฏขึ้นช้า ร่างสูง นิ่ง เหมือนกำลังฟังเสียงฉันอยู่หลังประตู และตอนนั้นเอง เสียงเขาเบาๆ ดังขึ้น ครั้งหนึ่ง ครั้งที่สอง ช้า ยาว เหมือนเขาเรียกคนคุ้นเคย ฉันหยุดหายใจ เสียงนั้น คือเสียงเขาที่ฉันเคยได้ยินในบ้าน เสียงของเขาเสียงเขายังคงดัง ช้า หนัก เหมือนจังหวะหัวใจของใครบางคน ฉันนั่งชิดหัวเตียง มือปิดปาก กลั้นเสียงหายใจ กลัวว่าแม้แต่ลมหายใจของฉัน จะทำให้คนหลังประตูรู้ว่าฉันอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ เสียงเคาะหยุด ความเงียบเข้ามาแทนที่ แต่ความเงียบนั้นไม่ทำให้ปลอดภัย กลับทำให้ทุกอย่างอึดอัดยิ่งกว่าเดิม ฉันค่อยๆเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ หน้าจอสว่างขึ้น แสงนั้นส่องมือที่สั่นจนครั่งของฉันชัดเจน ฉันพิมพ์หาสามี ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้จักผู้ชายคนนั้นได้อย่างไร และทำไมเขาจึงส่งข้อความเตือนฉัน เหมือนผู้ชายหัวโล้นรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ แต่สามีไม่ตอบ ข้อความฉันค้างอยู่ในช่องแชท ไม่มีเครื่องหมายอ่าน ไม่มีสัญญาณว่าเขากำลังพิมพ์ ฉันเม้มปากแน่น พยายามคิดว่าจะทำอย่างไรต่อ โทรแจ้งตำรวจ หรือวิ่งออกไปเรียกพนักงานโรงแรม แต่ทุกทางดูอันตราย เพราะฉันไม่รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนจริงๆ เขาอาจไม่ได้อยู่แค่หลังประตู เขาอาจอยู่ที่โถงทางเดิน หรือมุมมืดด้านข้างประตู หรืออาจอยู่ตรงเพดานรอให้ฉันเปิดประตูออกมาใกล้พอ ฉันไม่กล้าขยับ ไม่กล้าลุก แม้แต่จะเดินไปปิดไฟ ก็ยังกลัวการเคลื่อนไหวน้อยนิดของตัวเองจะทำให้เกิดเสียง ทันใดนั้น เสียงหายใจดัง เข้ามาใกล้ประตู เสียงนั้นหนัก ที่ เหมือนคนกำลังตื่นเต้น มันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่เขาแนบหน้าลงบนหมอนของฉัน เหมือนสูดกลิ่น เหมือนกลิ่นนั้นมีความหมายสำหรับเขา เสียงหายใจเปลี่ยนเป็นเสียงครืด เหมือนอะไรสักอย่างลากผ่านประตู ช้า แน่น เหมือนกำลังกรีดปลายนิ้วลงบนไม้ ฉันแทบจะร้องออกมา แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ เพราะความกลัวทำให้คอแห้งและแตกร้าวเหมือนกำลังแตกเป็นผง เสียงของเขาพูดขึ้น เสียงต่ำและแหบจนเสียดเข้าใบหู เขาเรียกชื่อฉัน ชื่อจริงของฉัน เรียกด้วยเสียงช้า แต่มีบางอย่างแปลก น้ำเสียงของเขาคราวนี้ ไม่เหมือนเมื่ออยู่ในบ้าน เสียงนี้ เหมือนคนคิดถึง เหมือนคนที่รอคอยมานาน เหมือนเขารู้จักฉันลึกกว่าที่ฉันคิด เขาพูดต่อ เสียงแผ่วแต่ชัด เหมือนกำลังยิ้มอยู่หลังประตู เขาบอกว่า เขาตามกลิ่นฉันมาไกลมาก และเขาดีใจที่เจอที่นี่ ฉันขนลุกจนต้องกอดตัวเองแน่น กลิ่น เขาตามกลิ่นของฉันงั้นหรือ กลิ่นแบบไหน กลิ่นจากตัวฉัน หรือกลิ่นที่ติดอยู่ตามผ้าปูที่นอน กลิ่นที่เขาสูดดมทุกครั้งที่ฉันไม่อยู่บ้าน ฉันรู้สึกเหมือนสิ่งสกปรกบางอย่างกำลังเกาะติดผิว เหมือนมีมือเปื้อนเหงื่อของใครบางคนแนบอยู่บนหลังฉัน แม้จะอยู่คนละห้องก็ตาม ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น ทำให้ฉันสะดุ้งจนเกือบโยนเครื่องทิ้ง เป็นข้อความจากสามี ข้อความสั้น แต่ทำให้เลือดในตัวฉันเย็นลงเหมือนถูกแช่น้ำแข็ง เขาพิมพ์ว่า ถ้าเขาเรียกชื่อเธออย่าตอบอย่าออกไปและอย่าทำให้เขารู้ว่าเธอกลัว ฉันมองข้อความนั้น กลืนน้ำลายที่แทบไม่มีในคอ คำถามผุดขึ้น ซ้อนกัน หนักขึ้น สามีรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะเรียกชื่อฉัน ทำไมสามีถึงรู้ว่าเขาตามฉันมา ทำไมทุกอย่างถึงเหมือนสามีรู้จักผู้ชายคนนั้นดีเกินไป ฉันยังมองโทรศัพท์อยู่ มือสั่น พยายามพิมพ์ถาม แต่ก่อนจะพิมพ์ได้ครบประโยค เสียงกุญแจหมุนดังขึ้น มาจากประตูห้อง ฉันเงยหน้าทันที หัวใจแทบหยุด ฉันไม่ขยับ ไม่กระพริบตา เหมือนร่างกายหยุดทำงาน ลูกบิดประตูขยับ หมุนอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ช้า เหมือนคนทำอย่างตั้งใจ ไม่ใช่พนักงานโรงแรม ไม่ใช่ใครที่มีสิทธิ์ถือกุญแจสำ